สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพาเกลือปลาเนาะเพราะว่าบ่ได้เกลือดนแล้วสิมาบ่ปลาว่าแต่งตัวบ่สวยบ่กินเด้อว่าซั่น <laughs> ยายแก้วก็เลยเต็มสูตรมื้อนี้เนาะ
ลงมา
เต็มสูตร <laughs> ปลาว่าบ่กินเด้อถ้าบ่แต่งตัวสวยว่าซั่นโอ้ยปลาก็เลือกอยู่เน้องกระดอก
ลุยน้ำไทยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มากินบ่บัดนี้
เกลือไก่เดี๋ยวมันก็ย่านตัว อ่ะกำลังมาพี่น้อง
กำลังมา <laughs> ปลาก็อยากให้อยากให้ยายแก้วแต่งสวยว่าซั่นโอ้ยจะต้อง ปลายังมาเอาใจยากแค่นี้จะต้อง
อื้อกำลังมากำลังมา
เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวขาส่งก่อน <laughs> ยืนในน้ำพี่น้อง
โอ้ยแต่งตัวเกลือป่า
เอาปลาว่าน
ว่ามันจะไปเอา
ให้แต่งสวยว่าซั่น
ว่ามันจะไปเอาบุญพระเวทซะดอกแต่งตัว
<laughs>
พอแล้วอาหารไรล่ะผม อ่ะป่ากำลังมา
ปลาว่าต้องแต่งตัวสวยว่าซั่นจังสิกินนะนะ
กำลังมากำลังมา
นี่ดิ เพราะว่าเฮาลงน้ำเนาะเฮาลงน้ำ เกลือป่ามันก็เลยอยากย่านย่านแน่เนาะอันนี้พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่ ไปแบบนี้ บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่
โอ้จะตัวใหญ่พี่น้อง
เมื่อใดยายแก้วแต่งตัวบ่สวยบ่ยอมกิน
อ๋อ
<laughs> บ่ยอมกินกับอาหาร ห่วย ก็เลยว่าโอ้ยป่ายังคือเอาใจยากกันเนาะ
หันหลังใส่บัน อาดป่า
เนี่ยอันนี้คือปลาหมอ นี่ปลาหมอซึ่งมีเป็นปลาหมอเนาะ นี่เขาขึ้นจากน้ำแล้วมันสิมาเนาะมัน
อ่ะ หันหลังหันหลังใส่ป่าเลยกินของมันเองดอกหันหน้าใส่กล้องบ่นะ
แดดส่อง <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง ยายแก้วเป็นกับก้ามเนี่ยเพราะว่ายายแก้วหิวน้ำหมดสวนเนาะ ก็เลยออกก้ามก้ามคือผู้ชายเนาะ
กำใหญ่หัวปากกาเว้าแห้งยาน
จ้า บ่มีผัวเด้อพี่น้อง
หัวปากกาว่าแห้งพอได้จะมาเอาใจแก้วก็ต้องคิดได้บ่นะเด้อกำใหญ่ปะเนี่ย
บ่มีผัว
จับข้อซิดลงข้าวเดียว
ปาผัวแล้ว
โอ้กำลังมาพี่น้องป่า
ผู้บางคนว่าเอาป้าผัวคือถ่ายคลิปนำกันอยู่เอายายแก้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะก็อาศัยเพิ่นก่อน
อืมขึ้นว่านก็นอนนำกันอยู่นี่
โว้ยฝัน เดี๋ยวเว้าลาย
<laughs> อ่าช่วงนี้ใครสนใจมา จีบได้บัดนี้โสดแล้วจีบได้
อืม
อืม
โอ้ยเฒ่าปานนี้บ่มีผู้เอาเด้อ
มาใครสนใจมาเด้อเป็นยังไงว่างมือแล้วบัดนี้
แก่แล้วบ่มีใครเอาหรอก
อืม รับประกันคุณภาพเยี่ยมช่วงล่างช่วงบน
<laughs>
รถมือสอง ช่วงล่างฟิตช่วงบนนิ่ม <laughs> มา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 
เว้าไป
บ่เสือมาลองเบิ่งก่อนก็ได้อืม
โอ้ย
อืม
เว้าไปเจ้า
อืมถือใจจังเอาคือซื้อของซื้อหยังได้ซิมเบิ่งก่อนถือใจจังซื้อแต่ตำบักหุ่ง
เออบ่
บ่แม่ค้าตำบ่แซ่บบ่ซื้อดอก
บ่ได้เป็นจั่งซั้นเด้อ
เอาแม่นบ่ น้อยข่อยซิมก่อนแล้วข่อยจังเอา เฮ้ยก็มีเป็นซิมแล้ว มันอาหารมันลอยมาใกล้คนโอ้มันหากินอยู่ใกล้ๆเลยบัดนี้ นี่พี่น้อง บ่ได้แหมาฟาดลงเนาะอยากแหทื่นลงได้เลยเด้นี่
เห็นบ่
พุ่นน่ะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ปลาตะเพียนแม่พุ่นน่ะ เอ้ยมันสิเบิดแล้วหั่น เอาไว้มือใหม่แน่ โอ้พี่น้องโอ้ปลาไหม แต่สะอ่อน คนสวยเกินเป็นสิละ มันอยากเลย ผู้ให้เกิดคือผู้ใหญ่ไรนี่เซ้ย
เว้าไป
โอ้มีแต่ตัวใหญ่
ส่วนมากมีแต่ปลาตะเพียนพี่น้องปลานิลมันออกเบิดเนาะ
ปลานิ่น้อยหลาย มือว่านมันเขาตุ่มมันว่าได้ประมาณจักโลนี่ละ
มีอยู่บ่
นี่เอาเทลงแล้วส้มซ้ำสองนิ้วเนี่ย
อ๋อแสดงว่า
ปลานิ่น้อยปลาอันนั้นตัวไล่ๆสีนี่นี่นี่สีแดงๆนี่
อ๋อแสดงว่าปลาอัน
ลูกปลาทับทิมนี่นี่นี่ลูกปลาทับทิมแบบนี้
ทับทิม ปลาทับทิมโอ้แสดงว่ามันออกลูกตัวนี้
ตัวน่ะแม่นเลยนะ อืมมันออกลูกหลาย
ว่ายายแก้วนี่ก็เป็นของพ่อใหญ่ไล่เบิดเด้ออย่าเข้าใจว่า
เอาลอง ลองหนีเบิ่งซั่นแหล้ว
<laughs> อย่าเข้าใจว่าเอายายแก้วเราสิได้กินปลาบ่แม่นเด้อ
อืม
มันเป็นของเพิ่นเบิดทรัพย์สินของเพิ่นเบิด
ไป ไปหาการเอาไม้มือเจ้า
ยายแก้วสิไปนับหนึ่งใหม่เนาะ
ไปหาการเอาไม้มือเจ้าแม่แก้วสินุ่มเป็นหนาอยู่ดอกเพิ่นสิไปนับหนึ่งไม้เพิ่นว่า
นับมึงใหม่ก็เฮาก็เฮ็ดเองได้ ว่าแต่มีพื้นที่เนาะ
อยู่ไสล่ะ
ก็อยู่ผู้เขามักพู้นแหล้วผู้บ่มักก็สิไปบังคับเขามักเขาก็บ่มักแล้วนะ
อืม
<laughs> ไปบังคับเพิ่นมักเพิ่นก็บ่มักแล้ว
ต้องมักคมข้อให้มักนะคมข้อใส่เลยแล้วเนาะมักบ่มักก็ได้
โอ้ยข้อยบ่เอาดอกผู้ให้ผู้เฒ่าก็เฒ่าไปสิว่า
คมข้อใส่เลยบ่มักก็ได้ ต้องมักว่าซั่นต้องเอาว่าซั่น
บ่มักก็ ฝืนใจกันบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืมเว้าคือขนาดปานวัยรุ่น <laughs> ห้าสิบสามพี่น้องเจ้าน้อยห้าสิบสี่
อืม
สิไปเริ่มนับหนึ่งใหม่พะนะ
แม่น
สิไปอุ้มลูกน้อยฝ้ายผาขียี่ผาเหี่ยวใหม่ไว้ซั่นเด้อ
โอ้ยรุ่นนี้บ่มีดอกพี่น้อง
สิไปฝ้ายผาขียี่ผาเหี่ยวใหม่ลูกสองคนบ่เอาแล้วว่าซั่น
สบาย สบายแล้ว
สิไปเฮ็ดเอาใหม่ว่าซั่นเด้
สบายแล้วบ่มีดอกผู้ใดคิดว่าสิไปเอาลูกก็คือบ่ได้
อืม เบิ่งหน้าพ่อพันธุ์เป็นแต่เอาแนวอยู่ว่าซั่นสิไปเอาไม้ดอกเอาโลดเจ้าลูกสองคนว่าซั่นว่า
บ่ได้ดอก อายุป่านนี้แล้วบ่มีดอกลูก
เบิ่งหน้าพ่อพันธุ์แล้วมันจะเอาไหมอยู่ว่าซั่นนี่
ถ้าคิดว่าอยากได้ลูกนำน่ะจบ
เอาเมียก็จะได้ลูกซะหน่อยไปเอามาเล่นเล่น
จบเอา
แต่ข่อยเอาเมียเขายังจะได้ลูก
ก็เอาเบิ่งแย่งกันยามบ่อยู่ดีมีแฮงยาม
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยนั่นล่ะเบิ่งกันดูแลกันตาม
อืมเออ
ตายจากกันนี่ล่ะบ่ได้คิดเรื่อง ว่าสิไปเอามูลเอามั่งผู้ใดดอก
เบิ่งดีๆเด้ล่ะเขาปาไปผัวเขาปาไปเมีย เมียเก่าเขาบีบคอเอาบ่ได้ไปซอยไผเด้
<laughs> โอ้ย
เคยบ่ได้ยินบ่ข่าว ว่าแต่เขาปาเมียไปฮอด เมียเก่าเขาเจอเธอเจ้าก็บีบคอเอาเลยห้วย บ่ได้เบิ่งไผเด้ข่อย <coughs> อ้าวเป็ด อีอาก็มันเรื่องปลาผัวปลาเมียแล้วไทบ้าน แฟน ขับสิเซ็งละ
<laughs>
เบิ่งหน่อยลงหน่อยลงก็ย้อนเรื่องปลาผัวปลาเมียแล้วนี่ หาสาระบ่ได้เอาไปเอามาหลังๆมันยายแก้ว
มันบ่มีแนวทายพี่น้องเพราะว่ายายแก้วกะ
เออาแล้วประกาศ โฆษณาเจ้าของว่าปลาผัวแปดคลิปเหรอ <coughs> เสื้ออยู่ดอกจักร้อยคนก็เสื้ออยู่ดอกวังสองคนนี่ละ
เสือแต่ว่าเพิ่นบ่กล้า เพราะว่า ไม่มีทรัพย์สินผู้ใดที่อยากเอาเนาะหาบ่เถอะ
เขาเขาบ่เชื่อว่าปลานี่แล้ว
ฮะบ่เชื่อก็อย่าแล้ว ออกเฟซออกไลน์เบิดแล้วนี่
อืม
คือยายแก้วเฮ็ดหยังบ่เป็นเล่นโทรศัพท์ก็บ่ค่อยเป็นเพราะว่าบ่ค่อยได้ถือบ่ค่อยได้เล่น
อ่าเป็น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 ว่าโดนวู้
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว
อืม
Family หน่อยนะคะ
เขาจะไปถ่ายกับเมียใหม่ข่อยเพิ่นเขายืนถ่ายอยู่พุ่น
ขอบคุณค่ะ เออไปได้แล้ว <laughs> ถ่ายแล้วบ่บ่มีปัญหา